ที่ผมถามไป นะครับสองกรณีนะครับ คืออันนี้คือ
อ่าโลโก้มานะครับ อ่านไหมอ่านนะครับ อาการนี้อาการ ไม่มีโลโก้ก็คือ ก็คือ ไอ ซี เจ็ดจุดห้า ไอ ซี สามจุดสามโวลต์นะครับตัวนี้ ก็ ก็คือตัวนี้เสียว่า ไอ ซี สามจุดสามโวลต์ คือตัวนี้นะครับ สามจุดสามโวลต์ ก็คือ ใช้ได้ปกตินะครับ ก็แค่นี้ครับ